เองจมน้ำด้วยเท่ากับว่าจมทั้ง
สวัสดีครับก็คือนะครับ
สามคนเลย
Free Fire มีการอัปเดตนะครับในวันที่สิบสี่
ทางเจ้าหน้าที่เขาอยู่ตรงชายฝั่งเนี่ยเขาก็เลยมีการรีบขี่เจ็ตสกีออกไปเพื่อนำทั้งสามคนกลับเข้ามาที่ฝั่ง
เมษายนนะครับ ช่วงเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาถึง
แต่ปรากฏว่า
ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ
ช่วยได้สองคนครับก็คือสุวัสด์
เซิร์ฟมันปิดปรับปรุงของที่มาใหม่
กับทางฝั่งน้องปัทมาราช
ก็จะเป็นสี่สี่ซีซั่นหกใหม่นะครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือชุนวัฒน์เนี่ยลอยหายไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็มีระบบชูชีวิตทุกแผนที่แล้วนะครับ
เลยมีการนำตัวทั้งสุวัสด์แล้วก็ทางเด็กชายปัทมาราชเนี่ยส่งโรงพยาบาลแต่ข่าวเศร้ามันก็เกิดขึ้น
แล้วก็ปรับปรุงตัวละครปรับปรุง skill ตัวละครนะครับ สำหรับใครที่ ไม่มีตัวละครโคโน่นะครับแล้วเจอตัวละครโคโน่แล้วตัวเองเสียเปรียบนะครับ
เนื่องจากว่าคุณสุวัสดิ์ธรรมวัฒน์คนที่ว่ายออกไปช่วยอีกสองคนเนี่ยแล้วจมน้ำด้วย
โคโน่นะครับลด skill ลงเยอะมากนะครับ cooldown นานขึ้น
เจ้าตัวเสียชีวิตที่โรงพยาบาลขนอมในเวลาต่อมานะครับ
มากนะครับ อาวุธใหม่อะไรโคโลโค้ดโค้ดสักอย่าง
และท้ายที่สุดแล้วจากการค้นหาคุณชุนวัฒน์คนหนึ่งที่จมสูญหายไปเนี่ย
ศึก เค โอ Fight นะครับวันที่ยี่สิบสี่เมษายน
เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่พยายามจะค้นหากันจนถึงเวลาประมาณสัก
น่าจะเป็นศึกต่อยมวยนั่นแหละ
สามทุ่มแต่หาไม่เจอครับและคลื่นลมเนี่ยมันแปรปรวนมากต้องยุติการค้นหาเดี๋ยวจะมีการค้นหาอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนตอนนี้
ศึกต่อยมวยทุก ใครที่ชอบพี่ ใครที่ชอบต่อยก็น่าจะรู้นะ แล้วก็มีตัวละครใหม่นะครับ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมก็ไม่น่ามีอะไรเยอะแล้วนะครับผม
น้องที่ยังอยู่ก็คือน้องปัทมราชเนี่ยอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ว่าผมรอศึก เค โอ Fight นะ
เหตุการณ์นี้เท่ากับว่าเสียชีวิตหนึ่งก็คือคุณสุวัสดิ์
ผมจะไปต่อยกับเพื่อนนะครับ สิ่งมาใหม่ก็ตามนี้เลย
ปลอดภัยแล้วหนึ่งก็คือน้องปัทมราชแล้วก็สูญหายแล้วหาไม่เจออีกหนึ่งก็คือคุณชุนวัฒน์นั่นเอง
เราไปดูกันนะครับว่ามันมีอะไร มาใหม่บ้างนะครับ
แม่สลดรับวันสงกรานต์ในครอบครัวนี้นะครับ
อืม ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีเหตุการณ์จมน้ำเช่นเดียวกันนะคะชายหนุ่มคนหนึ่งคาดการณ์ไว้ว่าถ้าไม่ลงไปเล่นน้ำคลายร้อนในช่วงนั้นเขาอาจจะลงไปจับปลาแต่ทีนี้พอลงไปด้านล่างแล้วถูกบานประตูระบายน้ำดูดค่ะด้วยแรงดันของน้ำจำนวนมากดูดเจ้าตัวเข้าไปติดอยู่ในนั้นจมน้ำอยู่ในนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะขาดอากาศหายใจแล้วก็เสียชีวิตเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าจะช่วยชีวิตขึ้นมาได้จุดที่เขาไปกู้ร่างขึ้นมาเนี่ยคือทางคลองชลประทานบ้านห้วยซาที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่แรงดันน้ำมันเยอะมากนะคะตรงบานประตูระบายน้ำตอนนั้นคือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับแจ้งว่านายวัชรินทร์เกิดสุขสิริมงคลอายุสามสิบสี่ปี
อ่านะ ซีซั่นหกมาแล้วขึ้น rank เกิร์หรือว่าสูงกันน้อยรับ item ฟรี The Golden อ๋อ ว้าว นี่คือร้านค้า ขอแสดงผล
จมลงไปในน้ำ
ผู้เล่น เอ็มวี
แล้วก็ติดอยู่กับีบานประตูระบายน้ำค่ะไม่สามารถช่วยตัวเองได้ขาดอากาศหายใจจมน้ำเสียชีวิต
พ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire นะครับ
ซึ่งนะคะเหมือนกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงในการช่วยเหลือ
ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย